ครับวันนี้รายการ KaneOver Cast Gaming พวกผม KaneOver อีกแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Hardcore หนึ่งจุดเจ็ดเก้า มาต่อกันเลยครับ หยุดพักแป๊บหนึ่ง วันนี้ตามที่ผมบอก ไปนะครับ จะไปลุย Nether นะฮะ เดี๋ยวมันต้องเอาหินไปด้วยดิ ผมยังไม่ได้เข้าเลยนะ Nether เนี่ย รอ เปิดคลิปแล้วเข้า ตอนนี้กำลังลง part สี่อยู่นะ แต่ตอนนี้ part ห้าแล้วหรือเปล่าที่ผมเล่นเนี่ย แต่ตอนเนี้ยกำลังลง part ที่สี่เออ แล้วเล่น part ห้า เฮ้ย มันออกมาได้ไงวะ ช่างไม่มันนะ โอเคอะ อืมเอาไฟแช็กไปด้วยนะ ไฟแช็กวะ โอเค เพื่อไอ้โห่มันยิง มันยิงมาชิบหายไปวอดแน่นะ อย่าไปตีพี่ซอมบี้นะ มันจะมีอันเป็นไปนะ เฮ้ยว่าไง ไหนหนุนไป Nether นี่ว่า เฮ้ย มันจะแหลกป่าวะเนี่ย ยังไม่รู้เลยนะ โอ้ย อืม achievement ขึ้นเฉยเลย จะมีปลาโห่ป่าวะเนี่ย เอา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 นานแล้ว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  โอเคอะ ตอนนี้เราต้อง ทำได้แค่เพียงว่าเราต้องก่อ ไอ้เนี่ย อู้ ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม เราต้องก่อตรงนี้ละ ก่อให้มันแบบ Nether ไม่พัง โอ้โห เข้ามาปุ๊บกระตุกปั๊บครับ อืม เวลาคุณผู้ชมดูเนี่ย มันอาจจะแบบไม่กระตุกนะ แต่สำหรับผมอะ มันโคตรกระตุกนะ นะพูดจริงครับ เราต้อง ปกคลุม Nether ให้ว่า อ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ยเฮีย คุณผู้ชมขอไป อือหือ มันมาอยู่ ตรงนี้เลยเหรอ ถ้าหลงขุดลงไปนี่จบเลยนะอือหือ จบ part ห้าตายแล้ว ไม่นะ ไม่นะ เคลียร์เรามาปกคลุม ประตู Nether ของเราก่อนนะครับ เฮ้ย กระโดดไม่ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย โอเคฮะ คือว่ามันเป็นอย่างนี้แหละนะ คอมผมนะ มันเป็นหายหิว something like that อะไรของมันก็ไม่รู้ นะ ผมต้อง ไปลงไป Nether Quartz ต้องเอา Nether Quartz กลับบ้านด้วยนะ เพื่อความที่ แต่เนี่ย ผมจะเวลาเข้า Nether ต้องลาวาอยู่ เฮ้ย คุณผู้ชมนะ ดู ดูเหมือนไม่ค่อยจะแหลกแล้วนะ ตกลงไปเนี่ย ไม่ ไม่อาจ ไม่อาจตายได้นะ ไม่อาจตายนะ ไม่เหลือนะ โดดเลยครับ โดดครับ โดด อาจจะตายแน่นะฮะ ลงไปนะ ไม่เหลือพระเลยนะ โอ้โห อืม เดี๋ยวเราทำ ไอ้เหี้ยหินจะหมดแล้วสัตว์ ไอ้เชี่ยโอ้โชโอ้โอ้ทำไมมันแหลกอย่างนี้เนี่ย ทุกคนตรงนี้ครับ น่าจะพอวะ โอเคพอ เกินเกินเกิน เกินแล้วนะเกิน ปากคูไม่เห็นอยู่วะ กูต้องได้ Nether Quartz กลับบ้านอะแล้วก็ glowstone ไป เอามาขุดโอเคเราป้องกันได้ระดับได้ระดับหนึ่งแล้ว อุ้ยจุดไฟแช็กทำหาอะไรเนี่ย โอเคหินหมดพอดี ต่อไปถึงตาคิวของ Nether Quartz อุ้ย ไม่ต่ำกว่าสองสามอันน่ะอ่ะต้องเอากลับบ้านอ่ะ อ่ะ นั่นไงกูว่าแล้วไม่อยากมาขุดตรงนี้ก็อย่างนี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตายเว้ยต้องอด เดินลงมาตกตึกตายปั๊บนะฮะ ร้องไห้ หาพ่อเธอหรือ สองชั้นไปเลย ไปขุดตรงนั้นปลอดภัยกว่า อ่าอ่าอ่า ฮะแค่นี้ก็ เดี๋ยวนะ สักครู่ครับคุณผู้ชม อ่ะโอเคไม่มีอะไรละ พอดีว่าคนข้างบ้านเรียกไม่รู้เรียกอะไร อ้าวคลิปหาย ชอบแหลก มันถ่ายต่อป่ะวะเนี่ยโอ้ มัน มันเป็นอะไรไม่รู้นะ ปกติก็ไม่เป็นอย่างเงี้ย ต้องได้มากกว่าสิบอันน่ะกลับบ้าน เฮ้ยมันมันมา มันมา Nether ไม่เห็น lag ว่ะ พอไปโลกปกตินี่โคตร lag นะฮะ เดี๋ยว part part หกก็จะทำอันนี้แล้วกันนะ ทำเอ้ยเลเวลสิบห้าเลย ทำเอ่อ นี่ไอ้ทำไม่ใช่ทำ Nether ทุย ทำตัว enchant ให้มันเสร็จไปนะฮะ เพราะว่า sugar cane นี่ เกือบจะโตโตแล้วนะ ไปยอด แล้วก็ถ้าจบซีรีส์นี้นะ ผมก็จะเอ่อเล่นต่อ ฮะ ไม่ใช่เล่นไหม hardcore ต่อนะ เล่นเป็นแบบโหมด survival นะ ไม่ใช่โหมด hardcore โอเคครับ เราได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้ว จะกลับบ้านกันนะครับ ส่วน glowstone ค่อยเอานะฮะ ไป อัปโปโล รักรออยู่ อ๋อจะเข้าไปทำหาอะไรเนี่ย โอเคนะครับ ก็เราจะเลี้ยงพี่ซอมบี้ไว้ที่นี่ตัวหนึ่งนะ ตั้งชื่อให้มันเลยว่า ไอ้เขียว โอเคนะ โอเคเราได้ Nether quartz มา เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ ยี่สิบห้านะครับ อืม ขึ้นบ้านกันดีกว่านะ ต่อไปนะครับผมก็จะเก็บ Nether quartz ครับ ทำไมถึงผมถึงพกไฟแช็กไฟแช็กนะครับ เพราะว่าถ้าปากกาโฮยิงตู้มเนี่ย คือว่าไอ้ Nether มันจะบิดเบี้ยวนะฮะ พอมันบิดเบี้ยวเสร็จนะฮะ มันจะทำไมล่ะครับ มันก็จะเออ ยังไงล่ะ โอ้ มันก็จะโอ้ ไม่อยากพูดถึงเลย จริงๆ จุงเบย ต้องหา ต้องผมต้องปลูก ต้องปลูก sugar ไว้เยอะแล้วแหละนะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นึงฮะ เรียกหาหิวอะไรไม่รู้ปลาข้างบ้าน โอเคครับ ก็กินเวลาไปนิดนึงก็ขออภัยด้วย โอเค เราไป Nether แค่นี้ครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมา ฆ่าวัวผู้โชคดีกันนะครับ เฮ้ย ไปดูฟาร์มก่อนนะ ฟาร์ม ฟาร์ม sugar cane ไม่ให้ดูนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมอึ้ง โอ้ไปดูฟาร์มข้าวก่อนนะ จะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไง อืม โต โตแค่นี้เองนะ เพราะว่าทำเพิ่มดีกว่านะ เอาอันนี้มาแล้วก็ทำเพิ่มกันไปเลย แผบ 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 ชึบชึบชึบ ชึบ ชึบ อืม พอดีเลย โอ้สุดยอด ได้ข้าวมาสอง อืม pig ซอมบี้มันอยู่บนโลกมันไม่เคยเห็นนะ โอ้ กูอยากกลับบ้าน กูอยู่ที่ไหนเนี่ย บ้านใครวะ นะ อืม โอเคนะ อ่ะไป Nether ก็ เอาของไปเก็บก่อนนะ แล้วค่อยมาจบ น่าน่าน่า bug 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 แล้วค่อยมาจบซีรีส์ ค่อยมาจบคลิปกัน อืม โอเคครับ ขอขอจบไปเพียงอันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับ กด subscribe นะครับ เห็นผมกด sub กด sub อะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยนะ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกด sub กดแชร์ครับ บ๊ายบาย